เทพแห่งมังกรใต้หล้า กำลังเดินทางเหาะเหินเดินอากาศ เจ้าพญามังกรเงินนั้น ขึ้นพันเสาที่กงเพื่อส่องแสงความสว่างให้กับมนุษย์ แต่ในขณะนั้น เจ้ามังกรใต้หล้า ซึ่งเหาะเหิน ล่องลอย กลางอากาศ เทพแห่งมังกรเงิน ข้าคือมังกรทองจากใต้หล้า ข้าขอ มาส่งท่าน ให้ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ บำเพ็ญภาวนา รับ ใช้องค์เจ้าแม่กวนอิม ข้าคือ เทพแห่งมังกรใต้หล้า ยิ่งใหญ่ในปัตตภี ข้าขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ข้าขอน้อมคารวะ ขอเสียงตบมือดังๆครับ นี่คือสิ่งที่เป็นมหามงคล สมบูรณ์พูนผลได้ทรัพย์สินและเงินทอง พญามังกรทั้งสองตัวมิได้เป็นศัตรูกัน แต่นำพาด้วยความเจริญมา พญามังกรรู้ตัวว่า เจ้าพญามังกรเงินนั้น จะเดินทาง เพื่อเข้าเฝ้า องค์เจ้าแม่กวนอิม ความสง่างามของเทพแห่งมังกรทอง จากละครดังเรื่องใต้หล้าครับ วันนี้เรามีโอกาสได้เดินทางมานะครับ ให้กับพี่น้องได้ชมกันระวังปลายแป๊บนะลูก